SME ไทยในทุกวันนี้นะครับเติบโตช้ามากๆ มันมีทั้งปัจจัยที่เราสามารถทำได้และทำไม่ได้ นักธุรกิจ SME ทั้งหลายนะครับควรจะต้องปรับตัวยังไง วันนี้เราจะมาคุยกันครับ การที่ SME นะครับหรือธุรกิจในประเทศไทยนะครับเติบโตช้าหรือว่ายากเนี่ยถ้าปัจจัยภายในเลยนะครับที่ใกล้ตัวเราเนี่ยมันมีอยู่ สาม ข้อ ข้อแรกนะครับคือมันมี SME ไทยกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการถ่ายทอดหรือตกรุ่นมรดกมาจากรุ่นก่อน อย่างส่วนตัวผมเองเนี่ยเรามีธุรกิจที่บ้าน ธุรกิจที่บ้านเนี่ยพยายามจะส่งต่อให้กับเจเนอเรชันถัดไป แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาครับมันคือคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่เข้าใจไม่ตรงกัน และมีวิธีการทำงานที่แทบจะไม่เหมือนกัน หลายธุรกิจไปได้ดีนะครับ จริงๆก็เห็นเคสจากเพื่อนหลายๆคนที่ช่วยที่บ้านทำธุรกิจให้เติบโตขึ้นได้ แต่หลากหลายธุรกิจครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำงานที่บ้านได้จริงๆ ก่อให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าธุรกิจเหล่านั้นครับปรับตัวไม่ทัน เพราะไม่มีคนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยงาน พอไม่มีคนรุ่นใหม่เข้ามาขับเคลื่อนแล้วครับ ธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะล้มหายตายจากไปจากสารระบบของเศรษฐกิจไทยได้ครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่สำคัญมากๆเนี่ยพอไม่ได้มีคนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารงานในธุรกิจของรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเนี่ยมันเลยทำให้ไม่มีประสบการณ์ใหม่ๆและแข่งขันกับธุรกิจประเภทเดียวกันที่เกิดขึ้นใหม่ได้ยากครับผมเคยเจออีกเคสหนึ่งเหมือนกันคือเป็นธุรกิจที่เป็นลูกค้าของเราเนี่ยแหละเข้ามาให้เราทำการตลาดนะครับโดยที่เขาบอกว่าตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยได้ทำการตลาดออนไลน์เลยแต่พอเขาจะทำการตลาดออนไลน์นะครับเขาไม่มีทรัพยากรครับและไม่มีเงินทุนรวมถึงไม่มีความเข้าใจมากพอครับที่จะมาทำให้ธุรกิจของเขาอะเติบโตบนโลกออนไลน์ได้ในขณะที่ธุรกิจที่เป็นคู่แข่งของเขาครับเติบโตได้ดีมากๆเพราะคนบริหารเป็นคนรุ่นใหม่และเติบโตมาในยุคที่เศรษฐกิจเนี่ยขับเคลื่อนด้วยโลกออนไลน์จึงเป็นที่มาของสาเหตุข้อที่สองครับคือขาดแคลนทรัพยากรที่จะทำให้ SME เติบโต ถ้าถามว่าเขายังสามารถทำวิธีเดิมๆได้ไหมเช่นให้เซลล์ไปวิ่งงานหรืออาจจะเป็นการทำการตลาดแบบออฟไลน์เหมือนที่เขาเคยทำ ก็ยังสามารถทำได้ครับแต่ธุรกิจในสมัยนี้ที่โตเร็วมากๆมันคือธุรกิจที่ใช้ออนไลน์เป็นตัวขับเคลื่อนครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับธุรกิจที่เติบโตได้ช้าเนี่ยก็มักจะเป็นธุรกิจประเภทนี้นั่นแหละที่ไม่ได้มีทรัพยากรทางด้านของออนไลน์มากขนาดนั้นรวมถึงความรู้และความเข้าใจครับของบุคลากรใหม่ๆที่จะเข้ามาขับเคลื่อนให้มันสามารถเติบโตต่อไปได้สาเหตุข้อที่สามครับคือการบริหารจัดการที่ดีครับจริงๆต้องบอกว่าในทุกวันนี้ครับเรามีทั้งอุปกรณ์เครื่องมือเรามีโน้ตฮาวอะไรใหม่ๆในการทำให้ธุรกิจหลายๆธุรกิจครับเขามีการบริหารได้ดีมากขึ้นแต่ธุรกิจหลายๆธุรกิจครับก็เลือกที่จะใช้วิธีการบริหารแบบเดิมทำให้ธุรกิจนั้นอะเติบโตช้ากว่าพอเติบโตช้ากว่าวิ่งตามธุรกิจอื่นไม่ทันก็เริ่มกลายเป็นขาดทุนเพราะว่าการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยมันมีปัจจัยเรื่องของการลงทุนเข้ามาครับ มันไม่ได้หมายความว่า เอ้ย เรารู้ว่าเราจะต้องบริหารงานมันยังไงเนี่ย แล้วเราสามารถจัดการมันได้เลย มันมีต้นทุนของมันอยู่ครับ ซึ่งพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย มันส่งผลทำให้ SME ไทยประเภทนั้นนะครับ ไม่สามารถควบคุมต้นทุนการบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่สามารถขยายธุรกิจได้อย่างยั่งยืนนั่นเอง ถัดมามันคือปัจจัยภายนอกครับของธุรกิจ ปัจจัยภายนอกของธุรกิจเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นอีกสองข้อนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยคือการ support จากภาครัฐ การ support จากภาครัฐเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เช่น ภาษี SME หรือสินเชื่อ SME ที่มี rate ดอกเบี้ยเนี่ยสูงมากๆ ปัจจุบันเนี่ย rate ดอกเบี้ยของสินเชื่อ SME ที่ไม่ได้มีเครดิตต่อธนาคารนะครับพุ่งสูงไปเกือบจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ธุรกิจที่มีเครดิตที่ดีต่อธนาคารเนี่ยที่ธนาคารบอกว่าโอเค คุณได้ rate ธุรกิจ เอ็ม อาร์ อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ ในตอนเนี้ยมันอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคน ซึ่งยังถือว่าเป็น rate ดอกเบี้ยที่ค่อนข้างจะสูงมากๆ ถ้าเทียบกับดอกเบี้ยประเภทอื่นๆ ทำให้ธุรกิจครับจะต้องทำกำไรให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ของต้นทุนต่างๆ ซึ่งบางทีเนี่ยธุรกิจบางประเภทครับเขายังไม่ได้มีกำไรตั้งแต่ช่วงปี สอง ปีแรก เขายังจะต้อง cut loss หรือว่าขาดทุนอยู่ทำให้เขาจำเป็นจะต้องจ่ายดอกเบี้ยออกไปให้กับธนาคารก่อนถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างต่ำ อีกอันนึงครับคือเรื่องของสภาวะแวดล้อมครับที่ทำให้ SME ไทยเนี่ยเติบโตได้ช้ามากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจครับที่มีการผันผวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว crisis ระดับโลก หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคระบาดที่เพิ่งผ่านมาในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยส่งผลต่อการเติบโตของ SME ไทยทั้งหมด หลายๆธุรกิจเนี่ยจะต้องชะลอตัว หลายๆธุรกิจจะต้องคัดคนออก หลายๆธุรกิจจะต้องหยุดการขยาย เพราะเศรษฐกิจมันไม่เอื้ออำนวยต่อการเติบโตของธุรกิจบางประเภทนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งครับที่ภาครัฐควรจะสนับสนุนมากๆครับ นอกจากเรื่องของการเงินแล้วนะครับ มันคือเรื่องของความรู้และเทคโนโลยีครับ หลายๆธุรกิจเนี่ยยังไม่สามารถที่จะขยายตัวเองได้เพราะขาดองค์ความรู้ที่เหมาะสม อันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าชาวบ้านนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยเขาสามารถทำ product product หนึ่งได้ดีมากๆนะครับ แต่เขาไม่มีความรู้ครับว่าเขาจะเอา product เนี่ยเข้าไปขายใน e-commerce ได้ยังไงบ้าง เขาไม่รู้ครับว่าจะเอาสินค้าเนี่ยไปขยายในตลาดต่างประเทศได้ยังไงบ้าง เขาไม่รู้ครับว่าสินค้าเขาเนี่ยจะขนส่งในประเทศเนี้ยได้ยังไงบ้าง และเขาต้องทำยังไงครับ ให้ต้นทุนของเขาเนี่ยถูกที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งเสริมด้านความรู้ให้กับธุรกิจขนาดย่อม หรือเข้าถึงธุรกิจชาวบ้านได้เนี่ย อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆ และอาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในอนาคตได้เลย SME ไทยนะครับ ถ้าต้องการที่จะเติบโตในระยะยาว ควรจะต้องรู้อะไรบ้าง ข้อแรกเลยครับ คือเรื่องของตัว branding branding ไม่เหมือนกับการทำการตลาด branding คือสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยสนใจในแบรนด์ของคุณ ไม่ว่าแบรนด์คุณจะขยับตัวยังไง ต้องการจะทำอะไรในอนาคต branding มันจะเป็นตัวขับเคลื่อนครับ ทำให้คุณทำงานง่ายขึ้นนั่นเอง อันนี้ยกตัวอย่างเลยนะครับ เราจะเห็นแบรนด์เยอะมากๆเนาะใน TikTok ที่เกิดขึ้นมาครับ มีทั้งล้มหายตายจากไป แล้วก็มีทั้งแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากๆ แบรนด์ที่ประสบความสำเร็จมากๆครับ community ของเขาจะเหนียวแน่นมากๆ เขาจะมีทั้งคนที่เป็นกองเชียร์ จะมีคนที่คอย support และสนับสนุน มีคนที่คอยรอว่าเมื่อไหร่คุณจะออกสินค้าใหม่มาตลอด อันนี้คือ branding ครับ ไม่ว่าจะเป็น product branding หรือ personal branding ที่คนหลายๆคนเลือกทำใน TikTok เองก็ตามเนี่ย มันค่อนข้างจะ powerful มากๆครับในสมัยนี้ และแทบจะเป็นวิธีที่ใช้ budget ได้น้อยมากๆนะครับ นั่นคือ logic และ mindset การทำ branding นั่นเอง จริงๆ ถ้ามองให้เห็นภาพเลยนะครับ อยากให้ลองนึกถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งครับที่คุณอาจจะเคยซื้อใน TikTok คุณอาจจะเคยซื้อใน TikTok เพราะว่าคุณเห็นคนรีวิวค่อนข้างเยอะ หรือคนรู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยมันน่าเชื่อถือ หรือแบรนด์เนี้ยคนมันพูดถึงเยอะมากๆ หรือแบรนด์เนี้ยครับมีคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยทำการตลาดและสื่อสารออกมาได้ดีมากๆ คุณแทบจะอยากตามไปดูต่อว่าเขาพูดถึงอะไรอ่ะเขาขายอะไรอีกไหม นั่นแหละครับคือ branding และไม่ว่าเขาจะออกสินค้าอะไรใหม่ขึ้นมานะครับคุณก็อยากจะซื้อ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อเขา นี่คือสิ่งที่ branding มันทำงานได้ดีมากๆ ข้อที่ สอง เลยครับคือเรื่องของตัว connection และ network Connection ครับจะเป็นอะไรที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตได้ไวมากๆ Connection นะครับหรือเครือข่ายเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเติบโตได้ยังไงบ้าง สมมุติว่าเราเนี่ยกำลังทำธุรกิจประเภทนี้อยู่ แล้วเรามี connection ครับที่เขาอาจจะเป็นลูกค้าเราก็ได้ หรือเราอาจจะ support เขาในแง่ใดแง่หนึ่งได้นะครับ อันนี้เป็นการสร้าง connection ที่เหนียวแน่น และมันเป็นการ support กันใน community กลุ่มเล็กๆ จะสังเกตได้ว่าทุกวันนี้ครับมันมีคอร์สเยอะมากๆ ที่ให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาได้ไปเจอกัน และมี networking นะครับนั่นจะเป็นการทำให้เราครับสามารถเปิดโอกาสธุรกิจของเราครับให้ธุรกิจที่อยู่ในวงแคบๆนั้นนะรู้จักเราได้มากขึ้น และแน่นอนครับว่าจะต้องมีใครสักคนหนึ่งในวงนั้นแหละที่มาเป็นลูกค้าของเราได้ หรือมาเป็นคู่ค้าที่ดีกับเราได้ในอนาคตนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้าง connection หรือการสร้าง networking เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่แพ้กับการทำ branding เลย ข้อที่ สาม ครับคือการพัฒนาทักษะของคุณและคนในองค์กร ทุกวันนี้ครับโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมากๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะช่วยพัฒนาคนในองค์กรของเราให้เติบโตทันกับเทรนด์โลกที่มันเปลี่ยนไปได้ มันจะทำให้ธุรกิจเราเติบโตช้าลงยิ่งขึ้นไปอีกครับ ต่อให้เรามีเงินทุนมากแค่ไหน ต่อให้ภาครัฐสนับสนุนแค่ไหน แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ครับว่าตอนนี้สินค้าเราสามารถขายบนแพลตฟอร์มไหนบ้าง แล้วแพลตฟอร์มไหนที่ขายดีบ้างสำหรับธุรกิจของเราเนี่ย เราอาจจะวิ่งตามคู่แข่งไม่ทันนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้คนใช้โซเชียลมีเดียเยอะก็จริง นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาใช้เพียงแค่โซเชียลมีเดียเพียงแค่ตัวเดียว เขาอาจจะเลือกใช้โซเชียลมีเดียหลาย ๆ ตัว แล้วเราจะรู้หรือเปล่าว่าลูกค้าเราเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง แล้วถ้าเราไม่ได้มีคอนเทนต์หรือไม่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเหล่านั้นได้เนี่ยเราก็อาจจะกำลังวิ่งตามคู่แข่งอยู่นั่นเอง ถัดมาครับคือการลงทุนในเทคโนโลยีครับ เทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยเช่นอะไรบ้าง ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ถ้าเป็นเจ้าแม่อีคอมเมิร์ซในทุกวันเนี่ยคุณจะมีอยู่ชื่อหนึ่งที่มันเด้งขึ้นมา เจ้าแม่อีคอมเมิร์ซในทุกวันเนี่ยไม่ได้มีแอดมินที่มาคอยตอบนะครับว่าคุณ confirm ออเดอร์กี่ออเดอร์คุณโอนเงินแล้วหรือยังออเดอร์ของคุณมีออเดอร์อะไรบ้าง คุณสั่ง ซี เอฟ สินค้าประเภทไหนบ้าง เขาเลือกที่จะลงทุนในเทคโนโลยีครับ เป็นระบบ automation ที่จะดูดคอมเมนต์ ดูดแชทของคุณครับ แล้วไปสร้างเป็น transaction หรือไปสร้างเป็นออเดอร์ในระบบของเขา ทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้นด้วย automation ของเทคโนโลยีครับ ไม่ได้มีมนุษย์เข้ามาอยู่ใน process นี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการ support เป็นเรื่องของตัวออเดอร์ที่มีปัญหา เป็นออเดอร์ที่คำนวณอะไรผิดพลาด เขาก็จะมีส่วนของมนุษย์ครับเข้ามาทำงานในส่วนนี้เป็น manual แต่ส่วนในการรับออเดอร์ที่มันเข้ามาครับ ชั่วโมงละ หนึ่งพัน ออเดอร์แบบเนี้ยถ้าเขาต้องจ้างคนเขาคงต้องจ้างมากกว่า ยี่สิบ คนครับ และ ยี่สิบ คนต่อวัน ลองคูณเข้าไปครับว่า หนึ่ง เดือนเขาต้องจ้างทั้งหมดเท่าไหร่ แต่กับการลงทุนใน automation ที่อาจจะสามารถประหยัดต้นทุนได้มากถึง สิบ เท่า อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านั่นเอง ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ ห้า จะต้องบอกว่าในเรื่องที่คุณเองนะครับไม่เชี่ยวชาญ คุณควรจะต้องหาผู้เชี่ยวชาญครับ SME ไทยเนี่ยมันคือช่วงที่เรากำลัง growth เนาะช่วงที่เรากำลังเติบโต ถ้าถามว่าเราจำเป็นต้องทำทุกอย่างไหม แน่นอนว่า SME ไทยเนี่ยช่วง build ธุรกิจขึ้นมาเนี่ยมันต้องทำทุกอย่างอยู่แล้ว แต่ทำมาถึงจุดหนึ่งแล้วครับ มันจะสเกลไม่ได้ เพราะตัวเราเองนั่นแหละ เพราะเจ้าของธุรกิจหรือคนในองค์กรเองนั่นแหละ ที่ไม่สามารถจะเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ได้ หรือไม่ได้มีความเชี่ยวชาญมากพอครับ ในการทำให้ธุรกิจเนี่ยมันเติบโตขึ้นไม่ได้ เขาเลยเลือกครับที่จะใช้ความเชี่ยวชาญของคนอื่นเข้ามาช่วยงาน มันคือการทำ outsourcing หรือการเลือกเอเจนซี่เข้ามาทำงานนั่นเอง สิ่งเหล่านี้ครับจะทำให้ธุรกิจเนี่ย scale up ต่อไปได้ เพราะฉะนั้นนะครับการที่เราเนี่ยได้มีการจ้าง outsourcing หรือว่าการจ้างเอเจนซี่เข้ามาช่วยเหลืองานของเราในส่วนที่เราไม่เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะทำให้เราได้เรียนรู้งานต่างๆ จากเขานะครับและเรายังจะสามารถที่จะทำให้ทีมของเราครับทำงานในส่วนนี้ในอนาคตได้มากขึ้นนั่นเองครับสรุปนะครับถ้าในมุมของผมเนี่ยผมรู้สึกว่า SME ไทยเนี่ยจะเติบโตได้นะครับมันไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของพวกเทคโนโลยี หรือว่าการ support จากภาครัฐเพียงเท่านั้น ถ้าถามว่า SME ไทยเนี่ยจะต้องรอการ support จากหน่วยงานอื่นๆเนี่ยผมว่าคงใช้เวลาอีกนาน หรือว่าเราอาจจะเติบโตไม่ได้เลยก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องรอ เพราะฉะนั้นนะครับเราจำเป็นจะต้องเริ่มในส่วนที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาบุคลากรของเรา การพัฒนา branding ของเราเอง การลงทุนในเทคโนโลยีต่างๆ เพื่อทำให้องค์กร scale up ได้เร็วมากขึ้น รวมถึงการสร้าง connection นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มี connection ของ SME เนี่ยที่มา support ด้วยกันเองเนี่ยเราจะแข่งขันกับแบรนด์ที่ใหญ่กว่าเราเนี่ยค่อนข้างยากครับ